บัดอันใกล้บักเลขานั่นก็ยาก ดราม่ากันว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับเลขาเป็นกัน อันนี้ก็บ่ฮู้นำดอก เป็นบ่เป็น บ่ได้ไปอยู่นำเขา ให้เขาใกล้นำแน่ ใกล้ผู้หญิงก็ยาก ใกล้ผู้ชายก็ยาก มึงก็ไปบวชบิ๊ก ไปบวช กูสูน ไปบวชค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชค่ะ ใกล้ผู้ชายก็เป็นเกย์ ใกล้ผู้หญิงก็ค่อยเคี้ยว ไปบวช โย่ มันเป็นจังได๋ก็อารมณ์จังซี่ติ สิเขาชอหลิวเฮียงหมดปีหมดชาติติ ตื่นขึ้นมาก่อนนอนกูต้องชอหลิวเฮียงด้วยตัวเองติ มีเพศสัมพันธ์บ่ได้ติ มันบาปติ มันเป็นจังได๋ บักเบนบักเปรตนี่ก็มักไล่ บิ๊กก็คือกัน กูสูน โย่ ห่วย ซุมอินฟูใหญ่ โทรมาหาเฮา บังคับให้เฮาไปขึ้นเพชรโนนตูนวันที่ 16 ฝันไปโลด ฉันจะไปขึ้น ฉันบ่ขึ้นดอก ไว้สองขวดพะนะ โทรมาหาฉัน เพราะว่าฉันไม่คุยกับครูชินจัง ก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โทรมาหาบอสโนต ให้บอสโนตไปขึ้นเพชรโนนตูน ฉันไม่ขึ้นค่ะ ฉันเลยต้องขึ้น ฉันเป็นอินฟูใหญ่จ้ะ กูสูน แม่นการตลาด บอสบ่รู้จักติ อีหลี เอิ้นเขาเข้ามาน่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พยักหน้าใส่เขานี่ คันบ่เอิ้นเขาเข้าไป ไผเขาสิเข้าไปในไลฟ์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ข่อยยังบ่กล้าเข้าไป ข่อยย้านหมู่เจ้าด่าข่อย ถามข่อยนี่ ด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นน่ะ ว่าค่อยเคี้ยว เอิ้นเพิ่นผู้นี้เข้ามา เมาแล้วเป็นจังได๋ เมาแล้วอารมณ์แบบจังได๋ เงียนลุยง่ายติ อยากบอกภาษาลูเว้าบ่เป็น คนอีหยังก่อ ลุยอีหยังก่อเหรอ โอ้ย บอกภาษาลูบ่เป็นพี่น้อง สิมาด่ามงดราม่าอีหยัง ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวช ต้อย ใกล้ผู้ชายก็เป็นเกย์ ใกล้ชะนีก็บ่ได้ ไปบวชจ้า อยู่ทั้งฟ้าทั้งสวรรค์พุ้นน่ะ ให้หมู่เจ้าไปกราบไหว้พุ้นน่ะ ตัวอย่างก็มีแล้วตัวอาจารย์นั่นอาจารย์นี่นั่นน่ะ กูสูน ให้ลาวได้ใช้ชีวิตแน่ อย่าไปยากกับลาวหลาย ไปด่าแบมแบมค่ะ โย่ ใกล้ฉันก็ว่ามักกันกับฉัน ใกล้ผู้นั้นก็มักกันกับผู้นี้ โอ้ย กูสูนเด้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ย มันชีวิตอยู่ยากคักแท้บักหล่าเอ้ย ไปบวช ไปหาบวชบอกเลขคนพุ้นน่ะ กูสูน ไม่เหมาะสมเหมาะอะไร เป็นมันคือจะเหมาะสม ผู้ชายผู้หญิงกันก็เหมาะสม บ่เหมาะสมกะ ใกล้ผู้ใดก็ยาก ให้ลาวไปบวช ฉันบอกเลย ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชจ้ะ หมู่เจ้าก็หาข้าวไปแต่งจังหันให้ลาว เออ อีหลี ให้ลาวไปบวช เชื่อฉัน นี่ อีโตต้นเรื่องมาแล้วนี่ ยายแบมแบมนี่ นี่ ด่ายายแบมแบมค่ะ ฉันบอกเลยค่ะ คนที่ทำให้มีดราม่าทุกอย่างของโตเกียวคือแบมแบมค่ะ ไปด่าแบมแบมค่ะ ฉันพูดเลยค่ะ แบมแบมค่ะ เพจแบมแบมไม่มีอะไรค่ะ นอกจากคลิปดราม่าค่ะ ไปด่าแบมแบมค่ะ โอเคไหมคะ เนี่ย ต้องเจอกู ใกล้ผู้หญิงก็ยาก ใกล้